แน่น feeling แรกคือแน่น ขนาดนี้เลยเหรอหูยสวยมาก กล่องอะไรอลังการขนาดนี้ รองเท้าวิ่ง Adidas ADIZERO Prime X 2 STRUNG เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ในการออกแบบเนี่ยคือมันมีความเร็วจนผิดกฎนะครับ พื้นหนามาก 50 มิล เทคโนโลยีต้องบอกว่าเต็ม Upper Strung พื้น LightStrike Pro 3 ชั้น แผ่นคาร์บอนผสม 2 ชิ้น พื้นรองเท้าเป็นพื้นยาง Continental โอ้น่าวิ่งมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเลยดีกว่าว่ามันดียังไง แล้วเดี๋ยวจะมาบรรยายให้ฟังว่า แต่ละเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้าง เทคโนโลยี LightStrike Pro 3 ชั้น ชั้นกลางเป็นช่องลดน้ำหนัก Upper เขาบอกว่า Upper แบบ Strung ดีไซน์เส้นใยมาให้มันมีความเหนียวนะครับ กระชับส่วนสำคัญก็คือช่วงกลางเท้ากับช่วงส้นเท้า ให้มันโอบอุ้มตัวเท้าเราเนี่ยให้มันมั่นคงในรองเท้า ส่วนช่วงปลายเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความยืดหยุ่น ถ้าช่วงปลายมันมีความยืดหยุ่นดีเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยอาการเท้าบีบหรือว่าวิ่งจนเล็บค้ำ เล็บม่วงดำเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะครับ ถ้าช่วงนี้มัน ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปอะครับ น้ำหนักมีพอสมควรแต่ผมรู้สึกว่า ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะ ที่เขาทำให้มีน้ำหนักเยอะขึ้น เพราะว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องการอัดทุกเทคโนโลยีที่มี ตัวช่วยทำให้นักวิ่งวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย ยัดเข้ามาในนี้ให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อให้นักวิ่งสมัครเล่นเนี่ย ได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ ในการวิ่งความเร็วสูงๆที่เราไม่เคยไปถึง อันนี้ได้โอกาสลองเลย ลองแล้วมันจะเป็นยังไงนะ แน่น feeling แรกคือแน่น แน่น มั่นคงไหมมั่นคง สูงแต่รู้สึกมั่นคง โลไหมก็โลนะเนี่ยโลเลย ช่วงพื้นแน่นแข็งมันก็จะโลง่ายหน่อยนึง นะครับ เด้งไหมเด้ง ก็เด้งนะ มั่นคงด้วย เพราะผม เวลาทำ drill พวกนี้ผมกลัวรองเท้าที่มัน ไม่ stable แล้วมันจะทำให้ เวลาทำ drill แล้วมันโค้งไปโค้งมามีโอกาสข้อเท้าพลิก ถือว่าโอเคนะ Adidas ADIZERO Prime X 2 STRUNG นะครับ ต้องยอมรับว่า เร็วจนผิดกฎจริงๆนะครับ เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าตอนวิ่งอ่ะไม่ได้รู้สึกเร็ว แต่ผมวิ่งสั้นๆนะ แต่รู้สึกว่า ไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ pace ประมาณ3นาที5วิ feeling ที่อยู่บนรองเท้าไม่รู้สึกว่ารองเท้ามีความสูงเลย เพราะถ้าสูงมันจะรู้สึกโคลงเคงเหมือนรองเท้าส้นสูง แต่ว่าถ้าไปยืนวัดส่วนสูงผมน่าจะสูงขึ้นประมาณเกือบ5เซนเพราะว่าพื้นมันหนาเท่าที่อ่านตามเอกสารนะมันหนาขึ้น 50 มิล ก็เรียกว่าใส่ทุกเทคโนโลยีลงไป ให้มัน ครบสิ้นจะได้สิ้นข้อสงสัย ว่ามันจะไปถึงได้ความเร็วที่เราไม่เคยไปได้ไหม ไปได้จริงครับ ไปได้จริง confirm ว่าไปได้จริง แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่ากังวลตอนเข้าโค้ง เพราะว่าเวลามันสูงกลัวข้อเท้าพลิก แต่กี้ลองเข้าโค้งแล้วรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร เข้าโค้งไม่แหกโค้งแน่นอนนะครับ มีค่อนข้างมีความ firm แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันยืนแล้วมันแน่นนะ แน่นไม่ย้วย ซึ่งเป็นข้อดีของรองเท้าที่มีคุณสมบัติเด้งได้ จริง ๆ มันก็เป็นดาบสองคมนะ ถ้าเด้งแล้วมันย้วยมันก็ไม่โอเค จริงๆมันก็กินแรง แต่ถ้าเด้งแล้วมันกระชับเนี่ยผมว่ามันไม่กินแรง แล้วก็ตรงบริเวณพื้นมันมีความ firm จนเราสามารถ roll เท้าได้เองทำให้มันสบาย เวลาที่จะถีบเนี่ยไม่ต้องเกร็งฝ่าเท้า มันไปของมันเองมันไหลไปเรื่อยๆ มีเพื่อนใช้อยู่คนหนึ่งเขาบอกว่ามันไหลมันไหลจริงนะ ทีนี้ใครต้องการที่จะวิ่งความเร็วที่เราไม่เคยไปถึงในการวิ่งพวกระยะมาราธอนเนี่ยผมว่ารองเท้าตัวนี้ตอบโจทย์ คุณน่าจะทำความเร็วในมาราธอนได้ค่อนข้างดีเลยครับ ลองไปทดสอบกันดูนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้ว